ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศติดตามการเตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2568 ปรัชญาของโรงเรียน ซื่อสัตย์ พากเพียร เรียนรู้ สู้งาน อัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มง่าย ไหว้สวย อยู่ด้วยความพอเพียง โรงเรียนบ้าน Thungsohongsa ตั้งอยู่เลขที่ 636 หมู่ 11 ตำบลท่ากระดาน อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรา ผู้บริหารของโรงเรียน นายบุญธรรม มาดี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าเลียบ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้าน Thungsohongsa ข้อมูลคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาประกอบด้วย ผู้อำนวยการ 1 คน ข้าราชการครู 14 คน และบุคลากรทางการศึกษา 3 คน จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 180 คน เปิดสอน 3 ระดับชั้น ประกอบด้วย ระดับชั้นอนุบาล ระดับชั้นประถมศึกษา และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น 1. ด้านนโยบายและมาตรการ 1.1 การประชุมวางแผนดำเนินการเตรียมความพร้อมเปิดภาคเรียนโดยผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา และคณะกรรมการสถานศึกษา 1.2 การกำหนดมาตรการการดำเนินการที่ครอบคลุมด้านวิชาการ ความปลอดภัย และการสนับสนุนที่เป็นรูปธรรม เป็นไปได้ ชี้ชัด วัดได้ 1.3 การกำหนดมาตรฐานการศึกษาสถานศึกษา และกำหนดค่าเป้าหมายตามมาตรฐานของสถานศึกษา ด้านที่ 2 ด้านกายภาพและสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ 1. การสื่อสารสร้างความเข้าใจแก่ผู้ปกครอง ชุมชน ที่ชัดเจนและทั่วถึง 2.2 ความสะอาดบริเวณโรงเรียน ชั้นเรียน อาคารเรียน โรงอาหาร และห้องน้ำ เป็นต้น 2.3 ความเป็นระเบียบของสภาพแวดล้อม สื่อ วัสดุ อุปกรณ์ต่างๆ ในการจัดการเรียนการสอน 2.4 ความปลอดภัยของอาคารเรียน อาคารโรงอาหาร มุมเครื่องเล่น โต๊ะ เก้าอี้ เครื่องใช้ไฟฟ้า สื่อ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ 2.5 มีมาตรการที่ชัดเจนเป็นรูปธรรม เพื่อป้องกัน รักษาความปลอดภัยจากอุบัติเหตุต่างๆ หรือสภาพแวดล้อมที่มีความสุ่มเสี่ยงต่อสวัสดิภาพ และสวัสดิการของนักเรียน ครู บุคลากรในโรงเรียน เช่น การพนันออนไลน์ ยาเสพติด บุหรี่ไฟฟ้า เป็นต้น 2.6 แผนการจัดการเรียนรู้ของครูที่สอดคล้องเชื่อมโยงกับหลักสูตรสถานศึกษา 3. ด้านการดำเนินการ 3.1 กิจกรรมการดำเนินการเปิดภาคเรียนเป็นไปตามแผนและมาตรการที่กำหนดไว้ 3.2 ครูมีการดำเนินงานที่จัดเตรียม จัดหา จัดทำเอกสารธุรการชั้นเรียน จัดเตรียมสภาพบรรยากาศชั้นเรียน สื่อ วัสดุอุปกรณ์ที่เหมาะสม ทันสมัย และสอดคล้องกับการจัดการเรียนรู้ 3.3 แผนการจัดการเรียนรู้มีองค์ประกอบที่สำคัญคือ 1. วัตถุประสงค์ 2. กิจกรรมการจัดการเรียนรู้ และ 3. การวัดประเมินผลที่เป็นรูปธรรม เชื่อมโยง วัดได้ และเอื้อต่อผู้เรียนทุกคน 3.4 นักเรียนมีความพร้อมเพื่อการเรียนรู้ เช่น สุขภาวะที่ดี มีความกระตือรือร้นแสดงออกถึงความสดใส สดชื่น มีชีวิตชีวาในการมาเรียน 3.5 ความเหมาะสมของสื่อ อุปกรณ์ในชั้นเรียน เช่น ใช้งานได้ ใช้ได้ตามวัตถุประสงค์ มีความทันสมัย เหมาะสมกับวัยของนักเรียน และมีความหลากหลายในรูปแบบหรือวิธีการ 3.6 กิจกรรมการเรียนรู้ที่สะท้อนปฏิสัมพันธ์ที่ดี มีความปลอดภัยทางอารมณ์ ความรู้สึก ไม่สร้างความเครียด ความกดดันให้กับนักเรียน 3.7 บรรยากาศของการเรียนรู้ที่ส่งเสริมความร่วมมือ ส่งเสริมศักยภาพ ให้โอกาส และเปิดพื้นที่แห่งการเรียนรู้ให้กับนักเรียนทุกคนอย่างทั่วถึง